สวัสดีค่ะ ชื่อแม็กนะคะ สุภาวรรณศรีนะนะคะ ก็เป็นนักกิจกรรมบำบัดนะคะ ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ของเรานะคะ ก็วันนี้ในส่วนของแม็กนะคะ ก็จะมา แชร์เรื่องความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เห็นในวันนี้นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นบอลนะคะ เป็นบอลทั่วไปเนี่ยค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นดีไซน์สำหรับของเราโดยเฉพาะ ก็คือเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็สื่อถึงใจเราถึงทุกคนเลยนะคะก็ทีนี้วันนี้นะคะก็จะมาพูดในส่วนเรื่องของ คนไข้นะคะ แล้วก็คนธรรมดาทั่วไปในการใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ก็ ตอนแรกเราก็ต้องมาเกริ่นก่อนนะคะว่าคนไข้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในคนไข้ที่เราดูแลอยู่ก็จะเป็นคนไข้ในกลุ่ม stroke หรือว่าคนไข้ในกลุ่มเส้นเลือดสมองนะคะ ก็จะมีทั้งเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกนะคะ ก็อาการของคนไข้นะคะก็จะอ่อนแรงไปครึ่งซีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยในระดับหนึ่งก็คือช่วยเรื่องในการเพิ่มแรงของมัดกล้ามเนื้อของเขานะคะ ในส่วนของมือนะคะ แต่ว่าในการใช้แต่ละครั้งเนี่ยต้องดูอีกทีนะคะ ว่าคนไข้อะค่ะเขาจะมีความสามารถที่พอจะเริ่มใช้ได้หรือยังนะคะ เพราะว่าข้อจำกัดของบอลตัวนี้นะคะ ก็คือ1คนไข้ต้องมีแรงในการกำเล็กน้อยแล้วนะคะ ถึงจะเริ่มใช้กับบอลได้นะคะ วิธีการใช้เนาะก็จะ เริ่มจากการที่เราเนี่ยค่ะใช้กำแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็ จะมีอยู่2แบบนะคะ ก็ใช้การกำทั้งมือนะคะ แล้วก็ใช้ทีละนิ้วนะคะ ทีละนิ้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ ในส่วนของการ ออกกำลังกายอันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นการกำทั้งมือนะคะกำทั้งมือก็คือเนี่ยค่ะ เราใส่ลูกบอลเข้าไปทั้งมือเลยอย่างนี้นะคะ ให้มันล้อมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้แรงบีบลงมาแบบนี้ค่ะ จะค้างไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะขยับแบบเป็นทีๆก็ได้ค่ะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ นี่ก็จะเป็นท่าบริหารท่าที่1ส่วนท่าที่2นะคะ ก็จะเป็นการใช้เขาเรียกว่าเป็นการใช้งานในแต่ละนิ้วนะคะ ก็จะเริ่มเป็นคู่ๆเนาะก็จะใช้เป็นนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง นิ้วโป้งกับนิ้วนาง แล้วก็นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนะคะ วิธีการก็แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ก็กดลงไปเลยค่ะ1 2ค่ะ ก็แต่ละครั้งที่ทำนะคะ ก็เราจะเรียกเป็น1เซตเนาะ1เซตก็ทำประมาณ10ครั้งนะคะ ทั้งกำทั้งมือแล้วก็ทั้งกำทีละนิ้วนะคะ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นนิ้วกลาง กดลงไปแบบนี้ค่ะ กดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนิ้วนางค่ะ นิ้วนางตั้งแต่นิ้วกลางลงไปนะคะ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยจะค่อนข้างทำยากนิดนึง ทำช้า จังหวะไม่เท่ากับนิ้วชี้ นิ้วโป้งเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าให้เราได้ออกแรงนะคะ นิ้วก้อยจะลงยากมากเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยได้ขยับนะคะ ก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องแบบลงจนลึกนะคะ โอเคในส่วนของการออกกำลังกายตัวนี้นะคะ เราไม่จำกัดนะคะว่าความถี่เนี่ยจะวันละกี่ครั้งหรือยังไงนะคะ เอาเป็นว่าในคนธรรมดาเนี่ยค่ะ ถ้าเริ่มเมื่อยเมื่อไหร่ก็คว้ามาทำได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็สลับกับการไปทำอย่างอื่น หรือการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างที่เราเขียนหนังสืออย่างเงี้ยเราสามารถหยุดจากการเขียนหนังสือแล้วก็มาออกกำลังกายแบบนี้ได้นะคะ ส่วนในส่วนของผู้ป่วยนะคะที่มีปัญหาเรื่องของมือเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ในการทำเนี่ยค่ะ ความถี่เนาะก็จะส่วนใหญ่แม็กจะให้เขาทำเช้ากลางวันเย็นนะคะ แต่จะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ผิดอะไรนะคะ ยิ่งเราออกกำลังกายบ่อยเนี่ยค่ะ ในส่วนของผู้ป่วยนะคะ ยิ่งกระตุ้นการเขาเรียกว่าเป็นการโปรแกรมการเคลื่อนไหวใหม่นะคะ ของมือที่เขาอ่อนแรงอยู่นะคะ มันเพราะว่าเวลาเราจะใช้เนี่ยค่ะ คนไข้นะคะเขาจะต้องคิดก่อนว่า มือหนึ่งมือต้องกางออกแล้วก็กำให้ได้ แล้วก็ต้องออกแรงกด อันนี้ค่ะ สมองจะเกิดการจดจำในการเคลื่อนไหวแบบใหม่นะคะ จะช่วยกระตุ้นในส่วนของการออกคำสั่งในส่วนของการใช้มือนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มที่ มีอาการกล้ามเนื้อเกร็งมากๆเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เหมาะถ้าทำบ่อยเกินไป เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อที่เกร็งอยู่แล้วเกร็งมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาเป็นรายๆไป ในส่วนตรงนี้ค่ะปรึกษานักกิจกรรมบำบัดได้ค่ะ เราก็จะสามารถบอกได้แล้วว่าระยะนี้ต้องทำประมาณไหนยังไงนะคะ อันนี้แม่พูดกว้างๆรวมๆเนาะ แต่ถ้าอยากรู้ลึกละเอียดกว่านี้มาคุยกันได้นะคะ นอกรอบได้เลยโอเค